สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้รับคำชักชวนจากพรรคพวก ให้มาที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าปรินเซส ซึ่งเป็นที่ตั้งของชมรมของจิ๋วแห่งประเทศไทย ซึ่งมีศาสตราจารย์คุณหญิงเต็มสิริบุญยสิงห์เป็นประธานชมรม ผมขึ้นมาบนชั้นสองตามบันไดเลื่อน แล้วก็เลี้ยวขวาจะมองเห็นชมรมของจิ๋วอยู่ทางขวามือ ผมเป็นคนที่หูตาไม่ค่อยจะดี เดินไปเดินมาก็มองเห็นอะไรวับวับแวมแวมเล็กเล็กใหญ่ใหญ่เท่านิ้วมือบ้างนิ้วก้อยบ้างไอ้ตรงนี้ละกระมังที่เป็นชมรมของจิ๋วว่าแล้วก็เข้ามาในห้องพบกับคุณปิยนุชนาคคง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาเนี่ยไม่รู้เลยว่าที่ตรงนี้
ค่ะ
มีชมรมของจิ๋ว
ค่ะ
เพราะว่าพวกที่สำนักงานน่ะเขาเคยมาถ่ายเมื่อตอนที่มีงานอะไรนะ
ม มหกรรมของจิ๋วค่ะ จัดไปเมื่อวันที่ รู้สึกจะเป็นวันที่ สามสิบ ถึงวันที่
อืม
สิบ มกรา สิบ ธันวาค่ะ
สิบวัน
ค่ะ สิบ วัน
ตอนนั้นผมไม่อยู่
ค่ะ
ถึงอยู่ก็มาไม่ไหว เพราะว่าไอ้ของอะไรเล็กๆไม่ค่อยไม่ค่อยดู
ค่ะ
ขนาดใหญ่ๆยังใช้มือคลำมาเลย
ค่ะ เมื่อกี้อาหม่อมบอกเลยนะคะ มาแวบวับวับแบมแบมเลยนะคะมีเล็กๆใหญ่ๆอ่ะ
ใช่มันวับวับแวมแวม อืม
เนี่ย ชมรมนี้น่าเร้าใจเห็นไหมคะ
เห็นไหมมันมันมันมีของที่เล็กแล้วก็มองดูมาจากของใหญ่
ค่ะ
เออ เอาของใหญ่ทำเป็นของเล็ก
ค่ะ
ที่จริงมนุษย์เราเนี่ย มันเป็นส่วนที่เล็กที่สุดแล้วก็ค่อยใหญ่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 
ใช่ใช่ค่ะโอ้เราพวกเราเนี่ยเล็กกว่าของจิ๋วอีกนะคะ
อืม ใช่ นั่นน่ะสิ เพราะไอ้โครโมโซมนี่มันเล็กเหลือเกิน มันจะต้องมองดูด้วยตา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เมื่อมาดูว่าเขาย่อส่วนลงมาเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์อย่างไร
ค่ะ
<coughs> เท่าที่รู้มา
คืออย่างนี้ค่ะ ต้อง ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าของจิ๋วกับของเล่นน่ะมันคนละเรื่อง บางคนคิดว่าของจิ๋วคือของเล่น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเล่น
อืม
เพราะมันแพงเกินที่จะเป็นของเล่นได้
อืม
ของจิ๋วนี่คือคำนิยามของของย่อส่วน
อืม
วิธีการทำต้องเหมือนของจริงทุกประการ อย่างเช่น เช่นตู้ใบนี้นะคะ เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าของจิ๋ว ตู้ใบนี้มีวิธีการทำเหมือนกับตู้ของจริงทุกประการ เข้าไม้เข้ามุม มีบานพับ มีกรรมวิธีการในการต่อตู้เหมือนของจริง ทุกอย่างแต่ว่าย่อขนาดให้เล็กลงแล้วต้องใช้จริงๆได้
เป็นสเกลด้วย
เป็นสเกลค่ะ ก็คือนี่ถึงได้เรียกว่าของจิ๋ว
อืม
เอ่อ ของจิ๋วก็บอกมีที่มานานมากแล้วนะคะ บอกว่าเล่นกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเท่าที่ได้รับทราบ แต่ว่าปรากฏอยู่ในรูปของเครื่องรางของขลัง
อ๋อเป็น
สาลิกากุมารทองนะที่ต้อง
นั่นน่ะตะกรุดอะไรพวกนั้นเหรอเออ
ที่ต้อง ต้องค่ะ ที่สามารถพกติดตัวไปไปเดินทัพได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับมนุษย์ที่จะต้องเป็นกำลังสำคัญของของบ้านของเมืองนะคะ
อ่าไปได้ ไป อ่า อืม อ่า
ครั้นจะเอาพระประธานไปทั้งองค์ก็เกรงว่าจะเป็นภาระก็เลยย่อ
ถ้ายกเอากำแพงศอกไปก็ลำบากหน่อย
<chuckles> ค่ะ ก็เลยย่อเหลือเล็กๆ นั่นก็คือเดี๋ยวนี้พระเครื่องที่ยิ่งเล็ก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 ไปก็ยังมีอยู่มากมายนะคะ
อ่า
ทีนี้ เอ่อ ของจิ๋วที่ค้นพบว่าเจริญรุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งก็คือในช่วงของรัชกาลที่ห้า
อ้าวอันนี้เราผมรู้
ตอนนี้ ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง
ค่ะ
คือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก
ค่ะ
กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยหรือทูลกระหม่อมติว
ค่ะ
เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาจากเคมบริดจ์มา ท่านมาว่าการโรงเรียนเพาะช่าง
ค่ะ
<coughs> และของจิ๋วนั่นน่ะเริ่มมาจาก
ใช่
โรงเรียนเพาะช่าง
ค่ะ ตอนนี้มีของจิ๋วที่เก็บเป็นหลักฐานนะคะ
อ่า
ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์พระที่นั่งวิมานเมฆเป็นเครื่องเงินจิ๋วของเจ้านายชั้นสูงนะคะ แค่นี้ทั้ง ทั้งชุดนะคะ ทั้ง ทั้งชุดตลับเครื่องเงินมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
นั่นแหละมาจาก จากเพาะช่าง
ค่ะ แสดงว่าของจิ๋วนี่เป็นของเล่นของเจ้านายชั้นสูงมาก่อน แล้วก็ผู้ที่นิยมเล่นของจิ๋วยุคหลังๆเนี่ยนะคะ เท่าที่ได้รับทราบเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ดิฉันบอกว่ามีแรงบันดาลใจในการเก็บของจิ๋วเนี่ยจากท่านศาสตราจารย์คุณหญิงเต็มศิริบุญยสิงห์ซึ่งเป็นท่านประธานชมรมเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเมืองไทยนี่เท่าที่ทราบตอนนี้นะคะ มีคนหันมาสะสมมาเก็บของจิ๋ว ประมาณน่าจะมากกว่า ห้าสิบ ท่านที่เก็บเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นี้ของจิ๋วเนี่ย คนไทยเล่นกันไม่ค่อยสนุก เพราะว่า คนไทยเล่นตามอารมณ์ คือเล่นของเล็กๆค่ะ
ขอปั้น ปั้นเหรอเราไม่ดูสเกล
ค่ะ ก็มันแยกออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือของไทย
ค่ะ อืม
สองคือของที่มาจากต่างประเทศ ประเภทซื้อมั่วๆอะไรเห็นมันเล็กๆน่ารักก็ซื้อเข้ามา
อืม อ่า อ่า
กับที่เขาเล่นเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้น่าสนุกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเล่นกันตามสัดส่วนหรือสเกล เช่นเศษ เอ่อ หนึ่งต่อสิบนะคะ หนึ่งต่อยี่สิบ หรือหนึ่งต่อสองร้อยยี่สิบ
อืม อืม
ถึงเล็กที่สุดก็คือประมาณหนึ่งต่อสี่ร้อย แต่ต้องประเภทเอาแว่นขยายกันไม่รู้จะกี่ชั้นนะคะ
เนี่ยแล้วอย่างที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
อ่า
เราพอจะแยก อ่า จำจำพวกได้ไหม
ค่ะ อย่างเนี้ยค่ะของเล่นของบ้านเราเนี่ยค่ะของไทย
อย่าง อันไหนนี้
นึกจะทำกระถางต้นไม้ก็เอาทำวางแล้วค่ะ
อ่าเอาละ
ในบ้าน บ้านนี้ก็ยังทำตามอารมณ์อยู่
ทำตามอารมณ์
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสเกลเนี่ย อย่างเนี่ยค่ะ ไม่รู้อาหม่อมจะมองเห็นไหมนะคะมันเล็กเหลือเกินค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วอันนี้ก็
ถ้าจะเห็น
เดี๋ยวก็ให้กล้องจับ
ค่ะ
ให้ชัดๆไอ้นี่หนึ่งต่อ
มี หนึ่งต่อสองร้อยยี่สิบเนี่ยค่ะ
ร้อยยี่สิบ
อย่างนี้ของ ของต่างประเทศ
ดู รูปคนดีกว่าคน
ค่ะ เนี่ยค่ะ คนทั้งหลายเนี่ยค่ะ
นะ เนี่ยอันนี้คน
ค่ะ นี่
เรียกว่า เป็นคนฝรั่ง
ค่ะ
สูงร้อยแปดสิบโดยประมาณ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ล่อย่อสองร้อยยี่สิบส่วน
แล้วก็ย่อส่วนออกมาสองร้อยยี่สิบส่วน
ค่ะ ก็จะเหลือประมาณ
จะเหลือเท่าตัวตัวหมัด นะ
<laughs> เหลือประมาณแปดมิล
ตัวหมัดตัวเลนแค่นี้นิดเดียว
ค่ะ แต่
แม้กระทั่งหมาก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ นิดเดียว
นั่นน่ะหมาออกมานิดหนึ่งโดเบอร์แมนขอไปไปเลยโดเบอร์จิ๋ว
<chuckles>
นิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ คือ
นะ
คนไทยเนี่ยเล่นกันอย่างชนิดที่เก็บตามความรักตามความรู้สึก แต่ถ้าต่างประเทศเนี่ย ถ้าเรามีโต๊ะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราได้อาหารมาชิ้นจานเท่านี้ แล้วมันก็ไม่สามารถวางบนโต๊ะได้
อืม
เก็บไม่สนุก
อืม
เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยก็จะมีเมืองที่เป็นเมืองของเล็กเลยค่ะ อย่างเช่นที่นิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกา
อ่า
ที่มี Dollhouse นะคะ ที่ไปชมต้องเสียสตางค์แพงมาก อย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะ เขาเล่นตามสเกล หนึ่งส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านเนี่ย มันก็จะเหมือนกับบ้านเราเป็นหลังๆ
อืม
มีโรงละคร สมมุติว่ามี เอ่อ พีระมิดอียิปต์เนี่ยนะคะ
อืมอืม
คนพีระมิดขนาดเท่านี้คนจะแค่ไหน
แค่ไหนอืม
ก็ต้อง ต้องเทียบสัดส่วนให้ได้ แล้ว
อืม
ก็จะสนุกในการเก็บใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไง
ซื้อตรงไหนก็ได้ จากเมืองไหนก็ได้ แล้วมันก็ประกอบเป็นเรื่องได้ที่บ้านของเรา
อืม
ตอนนี้คนไทยก็เริ่มจากพอรู้เรื่อง เรื่องเมืองนอกบ้างแล้ว ก็จะมีคนไทยที่ประยุกต์นะคะ ประยุกต์ของที่ตัวเองผลิตให้เข้าสเกลอย่างเนี้ย
อ่า
นี่คือฝีมือคนไทยนี่ค่ะ หม่อมเห็นไหมคะ
เนี่ย
มีแฟบเนี่ย มีสบู่นกแก้ว มีคอลเกต เนี่ยย่อ ย่อจากของจริงลงมา
อืม
ขนาดในฝ่ามือดิฉันนี่คือส่วนเศษหนึ่งส่วนสิบ นะคะ ที่เขาย่อลงมา
อืม
อย่างนี้ค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ มีพวงมาลัย นี่ของไทยแน่ชาวบ้านเขาไม่มีนะคะ มีพวงมาลัยจิ๋ว อันนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบ
อืม
ถ้าเกิดคนไทยเล่นเป็นสเกลเนี่ย คนที่สะสมก็สนุก เพราะเขาก็สะสมได้ไม่ว่าจะ
อืม
จะซื้อจากคนไหนเนี่ย เขาก็มาประกอบกันเป็นเรื่องเป็นราว แต่คนไทยจะสนุกกว่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนไทยจะชอบ ท้าทาย ต้องทำเล็กที่สุดในโลก
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นที่นี่นะคะ ที่ชมรมก็จะมีประเภทไฮไลท์
คือ
ประเภทครก ครกเล็กที่สุดในโลก
คอรกรครกเนี่ยนะ
ครกนะคะ
นะ
เล็กกว่าไหน เล็กกว่าเม็ดข้าวสาร
อ่า
เล็กกว่าเม็ดถั่วเม็ดงาและมดคันไฟตาย
อืม
ค่ะ เล็กจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องขยายส่องผ่าน
ต้องขยาย และกล้องของผมเนี่ยจับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อย่าไปเพ่งให้มันมากนัก โดยเฉพาะคนที่ไปทำตาต้อกระจกมา
ค่ะ
เห็นอะไรไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ค่ะ เนี่ยอาหม่อมคะยังในในขวดเนี่ยค่ะ
เนี่ย
นี่ขวดธรรมดานะคะ
นะ
อะไรก็ไม่รู้ยิบยิบแต่ข้างในนี้จะมีช้างอยู่ประมาณ สิบสอง เชือก แล้วก็มีภูเขาสองลูกมีขอนไม้อยู่ในขวดเนี้ย
อืม
อันนี้ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดงานที่แข่งขันทั้งชิง
อ่า แล้ว
ประกวดของจิ๋ว
แล้วครกได้ไหมครก
ครกเหรอคะ
ครกได้รางวัลหรือเปล่า
ครกได้ ครกไม่ได้เข้าประกวดค่ะ
แล้วครับ
ค่ะ จะมีที่ใกล้เคียงครกก็เป็นกระทง กระทงจิ๋วเท่าหัวไม้ขีดอะค่ะ ทั้งกระทงเท่าหัวไม้ขีด
โอ้
นี่ก็ นี่ก็ของจิ๋วที่สุดเหมือนกันนะคะ
ฮะ
นี่เล็ก เล็กกว่าเม็ดขี้มูกของเราอีกนะคะ อะ
มาเทียบอื่นหน่อยได้ไหมล่ะ
<chuckles> ข้างในตรงกลางเนี่ยเป็นเข่งติ่มซำจิ๋วอาขี้ตาค่ะขี้ตา
ขี้ตาเอาขี้ตาเออเอาขี้ตาก็แล้วกัน
โอ้ดูเราเคลียร์กันนะคะ โอ้ยังเล็กกว่า
อืม
นี่จะมีเข่งติ่มซำจิ๋วเห็นไหมคะ ข้างในเข่งติ่มซำมีซาลาเปาจิ๋วอีกสามลูก อย่างเงี้ยค่ะ คนนี้
แหมงั้นมีเออมีป้ายโรงแรมจิ๋วซะด้วยสิเพราะว่าติ่มซำก็มีขายอยู่ข้างบนเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วดูสิอืม
แล้วก็ที่ตรง ที่ตรงนี้นะคะ โรงแรมแกรนด์ไชน่าเนี่ย อยากจะให้พวกเราได้แวะ แวะเวียนมาชมเพราะมันเหมือนห้องนิทรรศการของจิ๋ว
อ่า
ข้างในจะไม่ค่อยมีของจำหน่ายเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีการเก็บฝีมือของนักประดิษฐ์ไทย
อ่า
มากมายหลายท่าน เช่นของคุณไพฑูรย์บุญถนอมที่ทำครกจิ๋วเนี่ยนะคะ
โอ้
คนนี้เวลาถ้า ถ้าอยากได้ของเขาเนี่ยรอสามปีค่ะ คิวยาวมาก เพราะฝีมือเขาสุดยอด อย่างของคุณสุดใจสุขเจริญที่ทำพวกวิถีชีวิตไทยจิ๋วนะคะ คุณสวพลสุวินิตทำเบญจรงค์จิ๋วนะคะ แล้วก็มีคุณอาจารย์ดุรินาถนาคคงที่ทำขนมไทยจิ๋วสี่ร้อยกว่าชนิดค่ะ
นั่นคุณแม่นะ นั่นคุณแม่นะ
ค่ะ คุณแม่เนี่ยทำให้หนูได้ผลิตงาน หนูทำผักจิ๋ว
เหรอ
ค่ะแล้วที่นี่ก็สอนด้วยนะคะ สอนปั้น สอนปั้นอาหารจิ๋ว ขนมจิ๋ว ดอกไม้จิ๋ว ต้นไม้จิ๋ว เบญจรงค์จิ๋ว ทำเรือนไทยจิ๋ว
สอนด้วย
สอนให้ฟรีด้วย
นี่ฝีมือของใคร
นะคะ อันนี้นะคะ
ของหนูสิ
นี่ฝีมือของสมาชิกชื่อคุณฉัตรฤดีคุณวานะคะ อันนี้เป็นอาจารย์สอนทำอาหารจิ๋วของที่นี่ ซึ่งเราทำตามสเกลของฝรั่ง สอนตามสเกลด้วย
อันนี้หนึ่งเท่าไหร่
หนึ่งต่อสิบ ค่ะ
อ่าไหน
เนี่ยอย่าง อย่างเลื่อยเลื่อยเนี่ยนะคะ
ลังถึง อ่า
ไม้เนี่ยนะคะ นี่ก็หนึ่งต่อสิบ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเรากำลังเริ่มพัฒนาของจิ๋วของเราให้ผู้เก็บเนี่ยเขาเก็บสนุกขึ้น
อืม
แล้วก็สามารถที่จะส่งไปขายในตลาดต่างประเทศได้ที่เขาเล่นสเกลสากลน่ะนะคะ
อ่า
หันท้ายพูดพูด
อาจจะเป็นสินค้าออกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> เท่าที่ดูมองเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดูสิครับ นี่คือรถม้าซึ่งตามสเกลที่ถูกต้องทุกอย่าง
ค่ะ หมุนได้จริงๆค่ะล้อ
เนี่ยเนี่ย เออล้อก็หมุนได้เนี่ยนะ
ค่ะ
ลองดูสิครับลองวางดู
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ นี่เป็นรถม้าที่ถูกต้องตามสเกล
รถเข็นเด็กเล่น
อันนี้รถเข็นเด็กอืม
ค่ะ
เอาอีก
ล้อก็หมุนได้เหมือนกันค่ะ
หมุนได้ดีเออเห็นไหมครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งไม้กวาดที่แม่มดน่ะ
<chuckles>
เนี่ยแม่มดก็ต้องตัวจิ๋วนะไม่งั้นขี่ไม่ได้นะฮะ
<chuckles>
นี่แม่มดนี่เดินกวาดอืม อืมอืม
ตอนนี้น่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะคะ คือของจิ๋วกำลังได้รับความนิยมสูง เมื่อก่อนสมัยก่อนคุณอาหม่อมคงได้ยินว่ามีคนที่เก็บของเก่า
อืม
พวกงานแอนติก
อ่าใช่
ตอนนี้คนเก็บของเก่าเขา เขาเบื่อกันแล้ว เพราะมันเต็มบ้านแล้วค่ะ
มันใหญ่
ของ ของจิ๋วมีประโยชน์กว่ามาก เพราะว่าหนึ่งคือใช้พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัด และสองก็คือของจิ๋วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเอ็นดู อาหม่อมรู้สึกว่าน่ารัก
อ่าน่ารักสิ
น่าเอ็นดู มันสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของมนุษย์ได้
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่เล่นของจิ๋วเนี่ย หนึ่งคือจะไม่คิดชั่ว จะไม่คิดการใหญ่ เพราะว่าเล่นแต่ของเล็กก็จะไม่อยากโลภโมโทสัน คนที่
อ๋อนี่
อารมณ์โกรธ
อ๋อนี่ธรรมะเลย
เครียดเนี่ย คะ อุ้ยนี่ของพวกนี้เด็กถ้าได้อาจารย์คุณหญิงเต็มสิริบอกว่าถ้าเด็กได้เล่นของจิ๋วฝึกให้เล่นของจิ๋วตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะ โตขึ้นเมืองไทยนี่คุกจะว่างหมดเลย
เพราะว่าเป็นคนพิถีพิถันเลย
ค่ะ แล้วเราจะมีความอ่อนโยนแล้วเวลาที่เอาของจิ๋วใส่มือทุกคนจะเนี่ย
อ่า
ถ้าลองยืมมืออาหม่อมนะคะ วาง อาหม่อมจะรู้สึกว่าต้องทนุถนอมประคับประคองมันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีคนเห็นแล้วก็วางกระทืบกระทืบกระทืบ เพราะมัน มันน่ารัก มันน่าทนุถนอม
อ๋อไออย่างนั้นมีไหมครับ
นะคะ
มีมี
ที่ไหนคะ
ลูกลูกชายของ ทีมงานของผมคนหนึ่ง
<chuckles>
นี่นี่ถ้าได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันกินฮะ
กินนะคะ
ครับกินฮะ
เพราะฉะนั้นของพวกนี้ค่ะมัน
แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันกินแหละ
คราวนี้
อ่า
พอของพวกนี้ทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนี่ย
อืม
มีคนเริ่มสนใจของจิ๋วที่จะเอาไปเปลี่ยนพัฒนาจิตวิญญาณมนุษย์
อืม อันนี้ก็ดี
ตลาดของเก่าก็จะพื้นที่ของการเก็บมันก็เริ่มหมดแล้ว ก็หันมาเก็บของจิ๋ว เพราะว่าใช้ตู้ไม่กี่ตู้ ห้องนี้ห้องไม่ได้ใหญ่โตนะคะ แต่ว่าเก็บของได้เป็นหมื่นชิ้น นี่เป็นหมื่นชิ้นนะคะ ที่อาหม่อมมองมองไปเนี่ยค่ะเป็นหมื่นชิ้น
ครับ
ฉะนั้นก็ใช้พื้นที่ก็น้อย
ไอ้ไอ้ที่เราดูเนี่ยนะ
ค่ะ
ผม พอจะเข้าใจได้ว่าคนไทยเราเนี่ยตอนปั้นตุ๊กตาชาววังเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้นึกถึงสเกล
ค่ะ
คงได้เอานิ้วเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะ
<chuckles>
ก็ปั้นตุ๊กตาชาววังขึ้นมาโดยไม่ได้ใช้สเกลอะไร
ค่ะ
อาจจะไปตรงกับสเกลหนึ่งต่อร้อยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ดูอย่างนี้สิครับเนี่ยที่เขาทำเรือขายน้ำแข็งเนี่ยมองดูตรงนั้นมันมีเผือกมันมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแล้วมีขวดน้ำแดงถ้าเป็นจริงๆก็ไอ้เจ้าชามที่ใส่เผือกนะขนมน้ำแข็งใสเนี่ยนะฮะมันจะต้องเป็นเท่ากันละมัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ไม่เข้ากันเลยเรือเนี่ย
ค่ะ
สเกลมันไม่ได้กัน
ค่ะ
แล้วก็ดูนี่นะฮะถ้าเป็นเทียบสเกลจริงๆเนี่ยไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยมันต้องมาทั้งซองเลยซองใหญ่ๆแล้วก็ใช้ยักษ์ใส่เอาเนี่ยนะฮะคือเราเล่นกันแบบที่
<chuckles> ค่ะ เราไม่รู้
ด้วยความชอบ
ค่ะ
ด้วยความรัก
ความรัก
นะไม่คิดถึงอย่างนั้นเราจะเล่นเรียกว่าใครปั้นได้เหมือนกว่ากัน
ใช่ค่ะ
อ่าเราจะเล่นอย่างนั้นปั้นได้เหมือนกว่ากัน
หนึ่ง สอง เล่น ใครทำได้เล็กกว่ากัน แต่ไม่ได้เล่น
นะก็เท่านั้นแหละ
ไม่สงสารคนที่สะสม
อืมเนี่ยผมมาชอบใจนี่สินี่เป็นบ้านไม้
ค่ะ
ซึ่งสเกลนี่เหมาะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะพวกอ่างบัวพวกบอนไซเป็นสเกลที่ถูกต้องหมดเลย
อันนี้คือ สเกล หนึ่งส่วนสองร้อยยี่สิบซึ่งคน
อืม อันนี้นะฮะ
คนก็จะลงไปยืนได้พอดี
นี่ไงฮะอ่านี่ไงครับ
นะคะเพราะว่าเนี่ยฝรั่งก็จะเล่นได้
เอออันนี้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยคนจะไปยืนได้เลยทีเดียวเพราะเท่านี้นะฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนั้นต้อง
อ่า
คนไทยถ้าจะ ใครที่เป็นนักประดิษฐ์เนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าสนใจอยากจะหันมาทำของจิ๋ว
ครับ
เพราะของจิ๋วกำลังบูมในตลาดโลกอยู่พอสมควร ได้ ได้ทำให้เด็ก ๆ เนี่ยได้กล่อมเกลาจิตใจให้ ให้เขาจิตใจดีด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าจะเริ่มทำของจิ๋วหรือทำงานของที่ระลึกทั้งหลายเนี่ย
อืม
ลอง ลองคำนึงถึงว่าเราจะส่งออกในระดับตลาดโลกได้เนี่ย ต้องทำให้ต่างประเทศน่ะเขา เขาเล่นได้ด้วย
อืม
แล้วคนไทยก็จะเก็บได้เป็นเรื่องเป็นราวสนุกมากขึ้นด้วยค่ะ
นี่นี่อย่างอันนี้สิ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์มีอย่างนะโอ้บุกเปิดได้เอาตกใจเปิดแล้วก็มีตัวอักษร
ค่ะ ตัวหนังสือ
มีรูป <clears throat> แหมมากมายทุกอย่างเหมือนกับของจริงแต่ย่อส่วนถ้าไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะไบเบิลจิ๋ว
ครับไบเบิลจิ๋วเนี่ยนะ
ค่ะ ต้องต้องใช้กล้อง
แล้วก็ต้องใช้นี่ดู
กล้องจิ๋วส่อง
ไอ้กล้องจิ๋วนี่แหมผมว่าจะต้องเป็นสโนไวท์กับคนแคระมั้งผมจะต้องมาดูกันอ่านะส่องได้จริงอีก
<chuckles> ของคน ค่ะ ของไทยก็มีนะคะของไทยที่ครุสภาทำเล็กกว่านี้ก็มีค่ะ
นะเนี่ยครับ มีแหละ
มีค่ะ เดี๋ยวต้อง
อืม อ่า
ค่ะ
ดูสิฮะ
หมากรุกจิ๋ว
เนี่ยอะไรต่ออะไรเนี่ยมันน่าเล่นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
มันน่ารักไปหมด
คิดอ่านว่าถ้าเราจะเล่น จะประดิษฐ์ต่อไปเนี่ย ควรจะคำนึงถึงสเกล
ค่ะ
เพื่อจะให้เล่นได้ทั่วโลกให้มันเป็นสากล
ค่ะ
นะ
เราต้องคำนึงถึงสัดส่วนอย่างเช่นผักกระจาดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแตงโมจิ๋วแตงโมจะเล็กขนาดนี้ แล้วแครอทใหญ่กว่าแตงโมเงี้ยไม่ได้
อ่า
มันต้องให้สัดส่วนหนึ่งสัดส่วนต้องได้เหมือนจริงสีก็ต้องเหมือนจริง
ใช่แล้วถูกต้อง
สัดส่วนก็ต้องประกอบกันได้ ที่มองแล้วมอง มองฟังก็ต้องฟังให้สบายหู ต้องควรจะดูให้สบายตา ไม่ใช่มันนั่งนึกแย้งในใจอย่างที่หม่อมมองของเนี่ย
ใช่แล้ว
ดังนั้นผู้ประดิษฐ์ก็ต้องพยายามพิถีพิถันทำให้ดีขึ้น อย่าทำชุ่ย อย่าเอาแต่ปริมาณนะคะ เราถึงจะสู่ตลาดโลกได้
แล้วที่ตรงนี้ จะมีคนแวะเข้ามาร่ำเรียนมา ฝึกฝนไหม
ก็แล้วแต่ท่านผู้สนใจค่ะของของพวกนี้บังคับกันค่อนข้างยาก
นะฮะ
แล้วแต่ใครรักใครที่ปรารถนาที่จะพัฒนาฝีมือนะคะ ก็ติดต่อออกมาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ หกสองสอง เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ที่ชมรมของจิ๋วแห่งประเทศไทยค่ะ แวะมาชมได้นะคะ เป็นห้องเทศกาลที่น่ารักมาก
วันนี้ผมสบายไม่ต้องสรุปอะไรเลย ขอให้ท่านชมตามสบายและถ้าสนใจเชิญขึ้นมาครับ ได้ทั้งสบายตาได้ทั้งสบายหู
ดูแล้วสบายใจค่ะ
ที่ ดูแล้วสบายใจ
<laughs>
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณปิยนุชไว้เป็นอันมากนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอ
ผมจะมาบ่อยๆนะ
มาบ่อยๆนะคะ
เพราะว่านอกจากจะมีชมรมของจิ๋วแล้ว
ค่ะ
ได้ทราบว่าที่นี่มีชมรม
มีชมรม
เกี่ยวกับเรื่องชมรมอาหาร
อ๋อค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮโล่งอก
ซึ่งผมชอบอยู่แล้ว
ค่ะนึกว่า
ก็เลยจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับ
นึกว่าเป็นชมรมสาวโสด
มาครับก็นั่นเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
<laughs>
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคราวหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ